จังได้ละฮะ โอ้บาทนี้ได้สติ๊กเกอร์ใหม่แล้วบาทนี้ได้สแตมป์แล้ว โอ้ เคยเป็นบ่นี่โอ
โดยจนตาค้างแล้วแม่ย่าข้อยว่าบ่เอาไปก็ย่าตาจะค้างนะ
้ ป๊าด เป็นได้โดนเลย
ตั้งแต่ยังน้อย
บ่ตายจนข้างพี่น้องเอ้ย
โดยข้อยก็บ่มีเงินก็จำเป็นไป
มันก็ใสอยู่เนาะสาวอ้วนเนาะ
โดยใช่ บางเทื่อมันก็ออกเป็นขี้ฝุ่นนั่นแหละ
ถ้าหยุ่มเรื่อยเนาะโดยสบายดีสาวอ้วน โดยพอดีว่า
เหยียบโทรศัพท์
ฮะ
เหยียบโทรศัพท์ล่ะ
โอ้โหเนาะกี่ว่าโทรศัพท์ให้ดัง โอ้ยพี่น้องเนาะ <laughs> พอดีว่า FC เพิ่นเห็นในคลิปเบาเวียดคลิปน้องโม่แหละเมื่อวานนี่เพิ่นเห็นเจ้าหาบน้ำย่อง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 มาเพิ่นว่าจังได้กินน้ำอยู่บนอื่นบ่ว่าซั่น
โดย
นั่นตักมากินบ่
โดยตักมากิน
ต้มอยู่บ่
บ่ได้ต้ม
แบบระหว่างน้ำตัวเจ้าตักมากับตัวนี้ตัวใดใสกว่ากัน
น้ำอันนี้ใสแต่ว่าน้ำมันเป็นน้ำแบบน้ำขาว
น้ำตัวนี้ใส
แต่ว่าขุ่นแบบนี้ว่าขุ่น โดย
นั่นแหละ FC เพิ่นเห็นบัดนี้เพิ่นว่าเอ้า
โดย
น้ำคือขุ่นคือแดงแท้ว่าซั่น
มันเป็นน้ำขาวบ่แม่นน้ำขุ่น
เอา
โดย
มันตกตะกอนแล้วบ่หรือว่าจังได๋ว่าซั่นคือบ่กินน้ำก๊อกเนาะว่าซั่น
น้ำนี่บางเทื่อมันก็ จักมีเส้นอิหยังขาวๆนะ แบบเรายอมบ่บางเทื่อมันก็มี
นี่แล้วนี่อัน มันถูเด้มันเสียดสีแล้วมันก็หลุดออกมาน้ำแล้วก็
โดย
ข้อเสียของน้ำบาดาลหนึ่งพี่น้องเนาะคือจางสองมา ขี้ปูนนั่นเพิ่นเอิ้นหินปูนบ่หรือว่าหยังก็ มันสิคาบหลายกว่าน้ำอันนี้เฮาทั่วไป
โดย
บัดหม้อน้ำนั่นนี่บัดนี่ มันสิเว้าเรื่องทักแท้บ่หรือว่า อีหยังก็แล้วแต่นั่น บัดนี้งาน FC เพิ่นก็เลยว่าให้ชาวอ้วนเพิ่นน่ะตองแน่เนาะหรือว่าต้มแน่เด้อบ่ต้าเด้อว่าซั่น
โดย
จังได๋ลูกบ่สบายบ่คือเห็นอุ้มย่องๆอยู่น่ะ
ว่า
โอ้ยเนาะ
ไปเหงาตอน10 โมงเด้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยตื่นขนม เอาเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้กินขนมกินหยังดุเนาะ
โดย
คือสิบ่เอาขนมให้แล้วล่ะสะบัดนี้
เดียวแบบมันแดดเด้อ้ายพาลินแดดมันค้าง
เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวเมื่อวานนี่มันฮ้อนได้
โดย โดย
มื้อนี้มันหนาวลมพี่น้องเนาะ
ตื่นแต่นอนแล้วก็อ้าวว่ามีหยังคือ แม่นบ่
อ่ะเนาะ
ตอนสาบุญเมื่อบ่ได้เป็นหยัง
เจ้านี่ใหม่ก่อน โอ้ตอนไอ้บุญอยู่บ่เป็นหยังเอาแล้วเนาะ
โดย
จังได๋จะในมักแตงได้หรือบ่
ยังเพิ่นลืม
โอ้เนาะ สรุปแล้วเอ้ยบุญก็สิชื่อให้อยู่
โดย
นี่แหละบ่ตาก็เลย <laughs> ขะแม่งขะแม่งอยู่ <laughs>
โดย เพิ่นลืมซื้อ
เพราะว่าได้ยิน
หลายเลยลืมบ่
เพราะว่าได้ยินว่าเอื้อยเพิ่นสิซื้อมาให้สินะ
โดย
เอาจังได๋สิอุ้มลูกเข้าไปในบ้านพุ่นบ่
โดย
ป้าโธ่เนาะเพื่อสิฮอดสิเข้าไปบ่ได้ไปกวดบ่หรือว่า
ไปกวดเบิ่งไข้ว่ามันขึ้นสูงส่ำใด ถ้าว่าขึ้นสูงเกินก็เพิ่นก็บ่ซักยาให้แล้วก็เพิ่นวางยาให้กินวางยามาให้กินเพิ่นก็บ่กินเพิ่นฮ้าง
โอ้เด็กน้อยแคะยาคือกันกับลูกข่อยลูกข่อยนี่ต้อง
โดย โดย
ลักผสมใส่กับนม
โดย
ท่านก็บ่กินอีกเด้แคะอยากฮากอยากหยังคือเจ้าเว้าแหละ
โดย
เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย จังได๋อันไข้บ่ขึ้นบ่โทบ่
บ่ฮู้ยังบ่มากวด
เพื่อสิย่างมาฮอดท่านเมื่อบ่ข่อยสิพาเมื่อ
โดย
เนาะ ไปๆจ้ะเนาะ ไปเนาะเบิ่ง เดี๋ยวสิแล่นลงเมื่อส่งพี่น้องเอ้ย มาไม่ฉันมาเมื่อหาลูกเอาหยัง เบิ่งพี่น้องเนาะโอ้ ไข่ว่าซั่น โอ้ บ้านไกลเติบได้พี่น้องเนาะกับ นาเพิ่นอยู่นี่ อาบน้ำเมื่อไหร่แล้วเนาะ เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้าในมื้อนี้ก็อยู่บ้านนาแพกเนาะพี่น้องเนาะอยู่ เฮือนสาวอ้วนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้พูด คอยไปเห็นไอ้โหดเราอุ้มลูก ย่องๆอยู่พี่น้องเอ้ย โธ่เนาะ รถก็บ่มีเราเองก็ได้ ไปเดี๋ยวข่อยสิพาเมื่อ ข่อยสิแล่นเขาลงไปส่ง อุ้มเพื่อสิฮอดได้ฮะ <laughs> โธ่ยาก็บ่กินเนาะ เด็กน้อยแคะยา โอ้ได้ติดคำว่าแล้วเนาะสบายดีเด้อโหดเด้อ โอ้ยจังได๋ล่ะฮะ โอ้บาทนี้ได้สติ๊กเกอร์ใหม่แล้วบาทนี้ได้สแตมป์แล้ว โอ้ ป้าป้าซะป้ายันไข่ขึ้นแห้งไป เดี๋ยวสิพาเมื่อไป ได้กินขนมลาย กินขนมลายเด้อ <laughs> ไปสำหรับพี่น้องเดี๋ยวแล่นเข้าไปส่งสาวอ้วนมันก่อน เห็น มีบุญเนาะ ไม่ต้องมีเขามาอยู่เราว่า ตอนเพิ่นเขามายังบ่ได้เป็นหยังเราอะ เด็กน้อยมันจะเป็นบัดเดียว เพิ่นสิบ่ย้านบ่เนาะ
บ่ครับ
เอ้ย น่าได้รถเฮานี่ สายบรรทุกพี่น้องเอ้ย อ่ะขึ้นมานี่สาวอ้วน
พาเพิ่นไปซักยาบ่
เออ ระวังหัวต่ำเด้อ บอกท่านขาดคำต่ำแล้วจัก
อืม
ฮะ
ว่าคนบ่แม่นคนบ่เคยขี่อันรถคันนี้หัวมักต่ำเด้
บ่ แม่นเพราะว่าคู่คนได้ก่อนนี่ขึ้นเลขเดี๋ยวปึ้ม บ่จิตกำกระดำ หัวหนูก็มองพี่น้องเอ้ย <laughs> มันสิต่ำเด้ หางเป็นนี่ที่สาวอ้วน
เป็นตอน 10 โมงดิ
เออเนาะอ่ะ ใครอยู่อันบ้านมันใกล้บ่แม่นบ้านมีคลินิก แต่ว่าโอ้น้ำบ้านมันมีคลินิกพู้นแหล้วออกของหมอพู้นแหล้ว
แม่น
เจ้าเอายาหยังให้เพิ่นกินน่ะ ยามิดนี่
บ่ยาน้ำ
บอกเดียวยาเป็นมิดเนี่ยกินบ่กินแล้วจักหน่อยเนาะ
เออยาน้ำ
เออ เอ้ยเนาะ ลูกว่าเวียดก็คือว่าเป็นไอบ่
ไปแล้วเมื่อยไปซื้อยาให้เพิ่นอยู่
ขี้มูกย่อยไผก็ได้ เบิ่งเลยมันยามวัด ยามวัดยามไข้แล้วจะมันเดียวฮ้อนเดียวหนาวสินะ
แม่นมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเด้
มันสองมื้อสามมื้อนะฮ้อนพี่น้องเนาะนี่ หนาวแล้วนี่บ่ตาย่านพูนบัดนี้ย่านวิทย์บุญพูนบัดนี้ แอมเด้อย่านวิทย์บุญนั่นเดือน3มัน บ้านบ่ตานี้นี่ แต่ก็
มื้อก็ฮ้อนละมื้อก็ฮ้อนละ
บุญนั่น บุญธาตุอีกนี่ ซาแต่เก่านี่ไปธาตุพนมนี่ปอโธ
แต่ฮ้อนหนาว
ลมแฮงลมแฮงนะ
ลมบ่
แม่นย่านตอนขึ้นเฮือลงเฮือบ่ตาเนาะ
อืม
ขี่เฮือนั่นแบบ
ข้อยบ่กล้าขี่นะข้อย บ่เคยไปเทื่อ
บัดลงไปกลางแม่น้ำคลองปอลมพัดเนาะ
เนาะว่าเองสิบ่ได้ไปนำหมู่นะจะเว้านั่นน่ะ
เฮื อมีหลังบัดโยกลุยลุย
อยากไปเบิ่งอยู่ถามเนาะจักเป็นจั่งใดเคยเห็นแต่แบบว่า
ฮะ
ในอันนั่นเพิ่นนะ แต่ตัวจริงจริงๆนี่บ่เคยได้ไปสัมผัสบ่เคยไปกราบไหว้จักเทื่อแต่เกิดมา แต่บุญฮอดยอดถึงเจ้าสิได้ไปอยู่บ่จัก
ไปเบิ่งเนาะไปบ่ทันเคยไปพี่น้องเอ้ย บ่ต้าเบิ่ง ปีที่แล้วนี่ก็ไปอยู่เนาะบาปีหนึ่งบ่หรือ2 ปีนี่แหละบ่ต้าก็ พี่น้องเอ้ยเนาะรถบ่ต้าเปลี่ยนแม็กมาใหม่นั่น คล้ายๆคือบีแตกพี่น้องเนาะ กึบๆ FC ผู้เคยใช้รถใช้ อันนี้มาก่อนมิ่นมาบอกให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะหลังจากใส่แม็กพี่น้องเอ้ยแต่มันขี่แบบ กระดึบกระดึบกระดึบแบบมันสั่นแบบนึงนะแล้วก็กระดึบ กระดึบ จังหวะแบบนึงอย่าคือบีเตะไปค้อนไปอย่างเบิ่งก็ธรรมดาพี่น้องเนาะ
มันต้องกิ๊กขึ้นมันบ่เนาะ
แม่นแม่นกิ๊กเบิ่งแล้วจำคือบีมันรวมนี่เอาค้อนเบิ่งนี่ ได้เลย หรือว่าต้องใส่ปลอกกันสั่นทั้งหน้าทั้งหลังบ่เนาะ
คลินิกนี่เราจะว่า
โดย
เออมีบนเดียวนี่แหละเนาะ อยู่นี่แพงบ่สาววัด
บ่
เอา ถ้า ในบ้านพี่นี่บ่แม่นนอกดอกพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮามีปึ้มสำมะโนครัวบ่หยังบ่ฝากท้องฟรีเนาะฝากท้องอหย่างนี้ฟรีพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ค่อยเสียเงินเสียหยังหลายดอกเฮาเข้าไปเพิ่นบ่ว่าจังติ
โดย
เออ
เงินใส่กับมือว่าทางชี้ช่วย
<laughs> มีดอกเนาะสาวอ้วนเนาะ
โดย
ขออนุญาตแต่เพิ่นเสียบแจ็บ ยาใส่เด้
คันทุ่งนั่นแหละข้อยว่า
อ่า กระดูนไป <laughs> เปิด ใครให้เราลงก่อนแต่ว่าคือสิบ่ได้เข้าไป เบิ่งน้ำเด้อเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคือฮู้กันแหละเพราะว่าเฮา จังใดเพิ่นอาจจะบ่สะดวกให้ถ่าย คลิปปานใดพี่น้องเอ้ย เอ๊บ เรือเพิ่นให้ถ่ายคลิปได้บ่เนาะสะอ้วนเนาะฮะ บ่ว่าซั่นเอาโอเคฉันเอาให้สะอ้วนอัน
เนาะ
ลูกเพิ่นเข้าไปก่อน เพราะว่าซาน้ำโรงหมอนี่ บ่ต้าก็เคยไปอยู่นะพี่น้องเนาะ
ลักเอาเนี่ยคอยถ่ายจี้ใช้แต่บอลเฮาอยู่นะ
แม่น เพิ่นบ่ให้ถ่ายแบบตวาดไป
บริเวณ
มั่วซั่วเนาะพี่น้องเนาะ เอามันเป็นกฎของเพิ่น นี่
บ่เบิดฮอดแสนหนึ่งดอกติเนาะ
เจ้าให้แสนหนึ่งบ่
แม่นให้เราแสนหนึ่งเอาพาไปกวดเบิ่งว่าค่ายาน่ะ30เราเข็มหนึ่งนะ
บ่ชานำคลินิกก็แต่เก่าก็ บ่แม่นนำมันสุขศาลาสินะเพิ่นก็
สุสารา
ผ่อนอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า
15,000ก็มี
เพิ่นอัน
บางเทื่อจ่ายแต่ค่ายา
จั่งใด เพิ่นเฮ็ด เพื่อบริการเนาะชาวบ้านพี่น้องเอ้ยห่างไกล ซอกหลีกแบบว่าแบบ ห่างไกลโรงหมอซี้นะ ยามฉุกเฉินหยังมาเนาะเราแล่นมาสุขศาลาแถวบ้านแถวหยังมันก็ สิช่วยได้ซี้นะนี่รถ สุขศาลานำบ้านก็บ่มีบาดนี้ป๊าโธ่ลางเทื่อโรงหมอพู้น ดงเห็นพู้นลางเทื่อพู้นโรงหมอสวรรค์พู้นเซโนพู้นซั้นบู๊ยเนาะเพื่อสิลงฮอด บนเพิ่น
นี่เริ่มนะ
กำลัง
สิปัดๆเลยเริ่มนะ
<laughs> แทก วาลอดพี่น้องเนาะ เนาะถ้าอ้วนเพิ่นในรถนี่แหละแม่น้อยขึ้นมาพี่น้องเอ้ย แต่ว่า บ่ไข้แห้งเนาะแต่ว่าบ่ไข้แห้งเพิ่นก็ บ่ให้นอนเนาะถ้าว่าไข้แห้งเพิ่นก็สิใช้น้ำเกลือ นอนติดตามอาการเบิ่ง แล้วก็เรื่องน้ำสร้างเราเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ต้าไปเบิ่งอยู่น้ำสร้างบาดาลน่ะใสอยู่เนาะใสแต่ว่ามันกินบ่แซ่บครับ
เป็นไง นั่นแหละเราเอาก่อยว่านี่ครับ
กินบ่แซ่บมันจางก็เคยกินอยู่บ่ต้าเองก็จางอีหลีพี่น้องเนาะ
ถ้าเขากินดนแล้วกินดนเท่าลืมหมดแล้วอะไรก็ได้ถ้าเขาลืม
ซีนพุ่น แล้วก็ น้ำสร้างบาดาลนี่ต้องใจเย็นพี่น้องเนาะเป็นที่ใดคือว่าใจเย็นเฮายวกออกมาอิ่วออกมาแล้วต้องปะเอาไว้เป็นคืนพุ่น ให้เพิ่นตกตะกอนก่อนเนาะให้หินปูนมันน่ะลงไปนอนอยู่พื้นแล้วค่อยกินพี่น้องเนาะซั่นโอ้ยเกิมลำไส้เกิมไตหลายปี เช็คอยู่
นี่เสียบรถแท้ก่อน
<laughs> เพิ่นชักยาให้ดอกยามไข้ขึ้นเพราะว่าลูกเราบ่กินยาเด้
ทีนี้ กินปัญหาเรา
แม่นแม่นแค่ จั่งใดเนาะเพิ่นนั่นจักนาทีเพิ่นจังอันผู้ผลตรวจไข้นี่เนาะ
จังหวะ ครับนาที2 นาทีนะ
เพราะว่าส่วนหลายนี่เพิ่นเอิ้นบาหลอดบ่
บาลอดวัดแทกบาลอด
เนาะ เพิ่นแดกเขาในแห่ได้พี่น้องเนาะ นอนก็จอดเด้อพี่น้องเนาะ ยังชีต้องพาไป สุขศาลาด่วนเนาะเด้เดี๋ยวนี้ว่าเด็กน้อยโอ้ไข้ขึ้นแฮงช็อกได้พี่น้องภูมิต้านทานบ่หลาย ขนาดผู้ใหญ่นี่ คือเป็นไข้นี่ยามมันร้อนนี่ถ้าไข้ยามร้อนนี่ไปโดดอาบน้ำรถนี่ ป๊าโธ่พี่น้องเนาะหน้าวูบก็บาดแล้วนะ บ่ต้านี่คิ้วนี่
เรานอนตื่นมาเดี๋ยวเป็นไข้เราอะมันง่วงนอนบ่
คิ้วนี่พี่น้องเนาะคิ้วจนจะแตกล้มในห้องน้ำล้มพุบลง โอ้รักสัญญาณใกล้ๆนี้เนาะ
ไวได้นี่ไว
ไหวบ่
เป็นลงไปแล้วได้
แต่ว่าก็แปลกเลยล่ะมันเป็นบางจุดนะบางเทื่อนี่นะเขามาหันก็บ่ได้ นี่ก็บ่ได้ ช่วงมาเฮือนน้องหมูใหม่ๆแห้งอยู่ ถ้าพังก่อนพี่น้องเนาะถ้าพังกันข่าวน้ำ สาวอ้วนแล้วก่อนเนาะสรุปแล้วเป็นจังไดเพราะว่า ถ้ากับถ้า เพิ่นเลยนี่แหละ พามาก่อนว่าซั่นว่า บ่เห็นฮอด3ลักพุ่นจักหรือว่า2ลักกว่าๆจากพี่น้องเนาะ
คุณนะไปเติบอยู่ได้น่ะ
โอ้ไกลเด้ จากนี่เอา จากนี่ประมาณ2ลัก ฮอดอยู่2ลักลักปลายๆ3ลักบ่ฮอด เพิ่นจับอันนาทีกับไงได้เอาเพิ่นเบิ่งอยู่
โอ้นาทีแล้วเนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็ ให้อายขี้เขาออกก่อนบ่รู้จังได เชี่ยจะบ่แม่นแพทย์บ่แม่นหมอนี่เว้ากับบ่ชั่วเลยพี่น้อง
ที่ว่าก็เฮาก็เว้าแต่แบบของเฮาเด้เพิ่นก็แบบของเพิ่น
เพิ่นให้แล้ว
เหมือนได้เสียบแล้วจักฮะ
ให้แล้ว ยังบ่ได้ซักดอกยา
เมื่อยโดดเด็กน้อยเป็นนะเห็นลูกไงคือนี่ยังอุกใจข่อยโอ้
ให้แล้ว <laughs> ได้ซักแล้วได้ซักแล้วเอาเข้าไปละ
เสียบแล้วเสียบก้นแล้ว
ได้ซักก็ซักยาให้ รถหงายท้องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้ยสองบอน อยู่ ทางขึ้นไปบ้านน้องดาวเนาะหงายท้องป้างางโอ้ยจังไดก็ขอให้ปลอดภัยพี่น้องเอ้ยระมัดระวัง
ให้ขึ้น
นี่ เรียบร้อย โอ้ ฟัง เสียงบ่คำนะเบิ่ง ฟังเสียงคือเสียงบ่คำ แต่ว่าบ่แม่นรถบ่จิตได้พี่น้องเนาะแต่ว่ายันเบาคำถ่าย
เห็นกายไป
แม่น
กายไปเห็นเลยท้าย
แม่นยันบ่คำคนถ่าย แล้วก็มีอีก คนหนึ่งก็หงายท้องอันนั้นก็ได้ ว่าเนาะ อุบัติเหตุพี่น้องเนาะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อคือเพิ่นว่า โอ้ซื้อกระเบื้องเนาะซื้อกระเบื้องบ่จิตนะ ซื้อกระเบื้องกะโลไปให้อันนี้
ช่วย
ให้น้องเพิ่น เดือนนี้บ่าวจิตมีความเสี่ยง เสี่ยงแล้วตีนรถเราเกือบระเบิดเมื่อวานนี้ปุ้งอุ้งลุงอิงลิงอยู่
ข่อยว่ายังดีอยู่ได้ยังไปฮอดพุ่นนะ
<laughs> บวม แม่นอยากบวม แล้วก็น้องน้อยๆเนี่ยบ่ต้าว่าบ่ต้าคุ้นเคยถ่ายน้องเราอยู่นี่ นี่น้องนี่เราว่าเป็นน้องนี่นะ
หนาวอยู่บ่
บ้าน
น้อง
กี้เป็นจังได๋กี้ได้เข้ายังหลายบ่เข้าน่ะ
บานามบ่
คุ้นอยู่นะ น้องโพชัย
หน่อยหนึง โอ
บ่แม่น
้ คันเข้าเบิดเด้ซะ
น้องของเขาน้องน้อยน้องแนวนั่นไปจัก
คันเข้าเบิดสิไปเอานำไผ
คุ้นๆอยู่ดูว่า
หาขุดกระปูมาแลก
พอเห็นอ้ายเพิ่นน่ะ
โอ้
ไปช่วยเพิ่นในเด้อว่าซั่น
คันว่าขุดบ่ได้เด้
อื
<laughs> อ้ายเพิ่นเว้าหยอกบ่ต้าเนาะ
ม
บ่ต้ามีเงินหลายไปช่วยเพิ่นแหน่ว่าซั่น <laughs> จัดให้จัดให้อ้ายเอ้ยบ่ยากดอกว่าซั่น เนาะ หลายก็หลายเงินผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละซอยแต่ละเทื่อก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่เคย จังใด จกเงินตัวเองเป็นก้อนใหญ่ๆไปซอยจักเทื่อดอกเนาะอันนี้เว้าตรงๆโลดพี่น้อง สำหรับเงินผู้ใหญ่เฮาก็ว่าเงินผู้ใหญ่พี่น้อง โอ้ ขึ้นนะ <laughs> ขึ้นเตียงเลยได้บาดนี้
เอองอกอยู่เนาะ
ขึ้นเตียงเลยได้พี่น้องเนาะแต่ว่าสิเห็นอยู่บ่
จริงจัง
โอ้ โอ้ เตียงแล้ว ถ้าอ่านออกมาแล้วบาดเดี๋ยวใช้ชักยาแล้ว <laughs> โอ้บอกว่าแล้วโอ้ย ถ้ารุ่นเบิ่งพี่น้องเนาะสิเบิดไปจัก10จักแสนเนาะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ว้ายเป็นจังได๋สาวน้อยบ่ได้ให้บ่ โอ้เก่งเก่งเก่งเลย <laughs> เป็นว่าจังได๋สาวอ้วน
38ไข้ขึ้น
ฮะ
ไข้ขึ้น38
ขึ้น 38
38 ปกติบ่38สาวอ้วน
บ่
เพิ่นว่าปกติเท่าไหร่ปกติ อ่ะ
เออแม่นแหละปกติค่ะ
ปกติ
โดย 39เลย
โอ้
มันไข้ขึ้นแฮง
โอ้39แล้วขึ้นแฮง38แล้วปกติอยู่โอเคซั่นเนาะ
หยัดเอาซื่อ
เพิ่นซักยาบ่มื้อนี้
บ่หยัดก้น
มา
เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
ไข้ขึ้นแฮงแล้วเพิ่นสิซัก
แค่ เด็กน้อยส่วนหลายนั่นแหละ ย่านแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อยลูก เต้า ให้จัก
นี่ครับบอกหล่ออยู่
เจ็บ จักเจ็บแฮงเจ็บคอยนะ กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้กินข้าวอยู่บ่
บ่กิน
โอ้ยเนาะ
บ่สู้กินข้าวดอก
กินแต่ขนม
กินแต่กระตุ้มขนม
โอ้
บ่เหยียดบอกว่าสิยาซื้อขนมมาต้อนแล้ววะ
ซื้อมาต้อนหรอกฉัน
กินนม กินนมกินแหนมไปบัดนี้
กินอย่างอื่นเอาเนาะ <laughs> เอาโอเคฉันพี่น้องเนาะก็ดีใจแหละฮู้ว่าบ่ได้เป็นหยังแฮงพี่น้องเนาะแต่ว่าไข้ขึ้น จักว่ากินขนมหลายจักว่าเว้าเพิ่นกับเด็กน้อย ภูมิต้านทานบ่หลายพี่น้องเนาะภูมิต้านทานบ่แข็งแรงเพราะอากาศ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเปลี่ยนนำก็บ่ทัน ร่างกายอีกนั้นปรับนำบ่ทันโยไข้แล้วเฮ้ย
แล้วบอกใครแน่เพิ่นให้เมื่อสักยามื้อ
วันนี้ เข็มเท่าไหร่ซั่น
ยังบ่ฮู้
เอ้า
ประมาณ30
เอาอันบ่ได้เสียเงินบ่
อันนี้เสีย
อ๋อ ใครอยู่ใครอยู่บ่นักหน่วงปานใดพี่น้องเนาะถ้าเข้าไปโรงหมอบ่คลินิกบ่ได้ปื๊ด แต่ว่าคลินิกท่านหมอบุญโฮมเพิ่นนี่ หลักล้านพี่น้องเนาะเรือ900,000ปลายแต่ว่าก็ยอมรับว่าดีเนาะเพิ่นก็ดีพี่น้องเอ้ย
มันบ่แพงบ้านเฮา
แม่นเดี๋ยวนี้
กลับไปแบบ จงเห็นเลย2-3 แสน
เออโอ้ย
ข่อยไปลูกข่อยผู้นี้แหละคืนหนึ่ง3 แสน แบบเป็นทรงตื่นเลย
โอ้เคยเป็นบ่นี่โอ
โดยจนตาข้างแล้วแม่ย่าเพราะว่าบ่เอาไปก็ย่าตาเพิ่นข้างนะ
้ ป๊าดโธ่เป็นได้โดนเลย
ตั้งแต่ยังน้อย
บ่ตายจนข้างพี่น้องเอ้ย
โดยข่อยก็บ่มีเงินก็จำเป็นไป
เออ
เงินก็บ่มีเอาไป
เพิ่นว่าเป็นไปช้างชาวอ้วน
บ่ฮู้เพิ่นว่าเป็นป้อนข้าวบ่ข่อยบ่ได้ป้อนข้าว้
โอ โธ่โธ่โธ่
ตาข้างอยู่แต่บ้านพี่
ปอ
หากข่อยซูซี่เอาไป
เออเนาะเอาบุญเรายังอยู่ฉันเช้าแหละบ่เป็นหยังดอกสวัสดี
โดย
เอาขอบมุกขอบใจละลายพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย จังใดก็ให้เช้าเอาไว้เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ๊ายบาย
อี